อ่านเสริมภาษาพาทีบทที่ 16 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เที่ยวกรุงเก่ากรุงศรีอยุธยา การท่องเที่ยวของคนเรา จะแตกต่างกันไปตามความสนใจ บ้างก็ชอบทะเล บ้างก็ชอบภูเขา หากผู้ใดสนใจจะเที่ยวเมืองหลวงเก่า ของประเทศไทย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นอีกแห่งหนึ่งที่มีคุณค่าและคุ้มค่าต่อการท่องเที่ยว บางคนเรียกจังหวัดนี้ว่ากรุงเก่าหรืออยุธยา หรือ กรุงศรีอยุธยาซึ่งเป็นเมืองหลวงของไทยมานานถึง 417 ปี แม้ปัจจุบันก็ยังเหลือร่องรอยความเจริญรุ่งเรืองในอดีต เมื่อปี 2534 องค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรม แห่งสหประชาชาติ ได้ประกาศให้ อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาเป็น มรดกทางวัฒนธรรมของโลก สถานที่ที่น่าเยี่ยมชมมีเกาะเมืองอยุธยา วัด เจดีย์ พิพิธภัณฑ์ เจดีย์ศรีสุริโยไทย พเนียดคล้องช้าง พระราชวัง และ ทางน้ำ พระนครศรีอยุธยามีประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนาน เช่น ประเพณีแข่งเรือยาว ประเพณีลอยกระทง ตามประทีป มีหัตถกรรมซึ่งสืบทอดภูมิปัญญาจากคนรุ่นก่อน และเป็นของฝากที่ขึ้นชื่อ เช่น ปลาตะเพียนใบลาน งอบ พัด และมีดอรัญญิก คำขวัญประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาคือ ราชธานีเก่า อู่ข้าวอู่น้ำ เลิศล้ำการกวี คนดีศรีอยุธยา เลอค่ามรดกโลก